มาที่ข่าวในแวดวงบันเทิงกันบ้างค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะเบลล่าราณีนะคะไปออกงานค่ะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ ถึงกระแสข่าวที่ว่าถอนตัวจากละครเรื่องสองเสน่หา เธอรับว่าเป็นความจริงค่ะ เนื่องจากตอนนี้กำลังถ่ายทำละครเรื่องร้อยเล่ห์มารยาอยู่ ซึ่งเป็นบทที่หนักมากก็เลยกังวลค่ะว่าจะทำออกมาไม่ได้ดี พร้อมขอโทษทางผู้ใหญ่แล้วก็ทางผู้จัดพี่เจษณัฐพงศ์ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้ค่ะเบลกำลังถ่ายทำเรื่องร้อยเล่ห์มารยาอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็พอถ่ายมาเนี่ยคือมันค่อนข้างจะหนักและเป็นบทที่ค่อนข้างยากแล้วก็ดราม่ามากๆ ทีนี้เบลก็เลยกังวลว่าคือถ้าเรื่องสองเสน่หาเปิดเนี่ยเรื่องนั้นก็เล่นเป็นแฝดด้วย แล้วก็มีความยากมากๆเช่นกันเบลก็เลยกลัวว่าเบลจะไม่สามารถทำทั้งสองเรื่องได้ดีเบลก็เลยกังวลว่าคือถ้าเรื่องสองเสน่หาเปิดเนี่ยเรื่องนั้นก็เล่นเป็นแฝดด้วย แล้วก็มีความยากมากๆเช่นกันเบลก็เลยกลัวว่าเบลจะไม่สามารถทำทั้งสองเรื่องได้ดี หรือทำได้อย่างที่ตั้งใจหรือที่หวังเอาไว้ ทีนี้เบลก็เลยปรึกษาพี่ๆที่ช่องปรึกษาทางผู้ใหญ่ คือเบลก็เป็นกังวลใจกับเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งทางผู้ใหญ่ก็เข้าใจตัวเบลเนี่ยได้คุยกับทางพี่เจษแล้วด้วยค่ะ ซึ่งพี่เจษก็น่ารักมากๆ แล้วก็เข้าใจทุกๆอย่างเบลก็ต้องขอโทษนะคะเบลขอโทษทางพี่เจษพี่จ๋าทางอาจิมนะคะ ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอันนี้ขึ้นมาค่ะ
ถึงพี่เมียโนหน่อยครับที่คอมเมนต์ในไอจีกันแล้วก็พี่เวีย
คือถ้าแบบว่างก็คอมเมนต์กันบ้างเห็นอะไรที่แบบว่าน่าแซวอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือพี่เขาก็เหมือนลงคอมเมนต์ชงตัวเองอะ เบลก็แซวไป เรื่อง โอ้โห ยังไม่มีหรอกค่ะ
นอกจากเรื่องของงานละครแล้ว เธอก็ยังตอบคำถามเรื่องที่ไปเม้นแซวใน IG ของพี่เวียด้วยแซวกันไปแซวกันมาก็บอกว่าน่ารักดีนะคะ
ค่ะ